สวัสดีครับอยู่กับผมทีที วันนี้ก็เล่นฮีโร่ซันครับลิง หรือหงอคงนั่นแหละ โอเคของตรงข้ามมีนักยิงสองตัวนะ แต่เป็นมิยะ jungle กับมิยะมิยะอะไรนะมิยะตัวฟาร์มป่า ส่วนบอดี้ไปยืนเลนข้าง โอเคซ้ายเลน เดี๋ยวเราจะไปเลนบนครับ ฝั่งเรามีนักยิงเป็นตัว jungle ครับ เอ้า ทำไมจอห์นสันมาตามผมมาวะ เออเลนล่างเลนล่างดิ จอห์นสัน skin special skin กับซันนั่นแหละ skin skin lucky shop วงล้อ <laughs> ถ้าใครยังไม่ได้ก็ไปเอาได้ มันมีอะไรเยอะให้แลก พยายามลัด minion ครับ นี่ครับ อืม เพื่อที่จะได้ตังค์ คิดผิดนะไปอยู่อยู่ไปอยู่แบบแบบนั้นนะ ถ้าเรายืนอยู่ให้อะไรนะ ให้บามอนมันหมุนเนี่ยมัน มันมีการตัดเลือด มันมีการ ตัดเลือดของเรา เออ ถ้าอย่าพยายามเข้าไปใกล้เวลาบามอนมันหมุน สวยเราได้ ไม่ทำไมจอห์นสันมาตรงนี้และไม่ออกโรมด้วย โอ้ โอ้ตายตายนะ เนี่ย เรียบร้อยอืม sorry sorry ผมเข้าใกล้ไม่ได้ไง บามอนมันหมุนเข้าใกล้ไม่ได้ มันทำให้เราเสีย damage เสียเลือด เล่นซันเนี่ยต้องใจเย็นมากเลยนะ ลาดครับ อ่า ลาด minion โอ้ไม่ทัน เวลาลัด minion มันจะได้ตังค์ โอเคครับ รอรอรอแป๊บนึง อุ้ยหลายตัวหลายตัวหมายหลายตัว อุ้ยหลายตัวหลายตัว ถอยถอยถอยแมว เรียบร้อยครับลูน็อก อุ้มตาย sorry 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 เข้าไม่ได้สามตัว รู้ว่าสามสามแต่ว่า ผมไม่มี ulti ไม่มี damage ด้วย เล่นซันเนี่ยต้องอดทนเลย <laughs> ต้องรอท้ายเกมจริงๆนะ และก็เอาลงแรงเนี่ย มันก็ ยากเหมือนกันนะ <laughs> ต้องพยายามอดทนครับ ถ้าฝั่งเขาไม่มีตัวต้นเกม ตัว damage ต้นเกมเนี่ย เราเลือกซันได้เลยนะ เวลาจะลง rank ตายนะ ตายนะ ชิปหาย โอ้ยชิบหาย โอ้ยชิป โอ้โห โดนดัด โดนตัดเลือด โอ้โห เรียบร้อยครับ อือหือ อือหือ เรียบร้อย พลาดพลาดพลาด เอาใหม่ครับ สกอร์ทีมก็หนึ่งสี่แล้ว จะบอกอะไรจองสันว่าจองสันมันไปเลนบนแต่ว่ามันมันไม่ออก roam เนี่ยผมเกิดช้าไง มันไม่ออกหน้ากากมันไม่ซื้อหน้ากากมา ไปไหนวะ ไหน ไม่ได้คิวด้วย เออเพิ่งจะออกโรม อืมอยู่ตั้งนานไม่ออก ไม่ไม่ในทีมเรามีคนออก roam แล้วนะก็คือมาเทลดา มาเทลดาเขาเป็น support แต่แต่ว่าเขาไปเลนเลนล่างตัวเดียวนะ เออ งงมากเลย <laughs> เจ้าสารจะปาไปไหน แม่ เฮ้ย เลี้ยวสบายเลยว่ะ ดูดิ เฮ้ย สุดยอดว่ะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา อ่ะเฮ้ย ตายนะ ตาย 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 บอกได้ตาย อีกตัวหนึ่ง ตายอ่ะ ตาย ตาย เกิด ตาย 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 บอกเลย slow ครับ ชิ้นต่อไปเป็น item slow ดาบเขียว ไม่ใช่ดาบเขียวสิ ขวานเขียวน่ะ ซันมันเป็นฮีโร่ท้ายเกม เออ ฮีโร่ท้ายเกม เวลาจะเลือกซันเนี่ยใน rank เราควรดูฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีฮีโร่ damage ต้นเกมแรงๆเนี่ย เราก็เลือกได้ เออ เอามาวัดท้ายเกม เออ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมีมีฮาริสมีพวกต้นเกมแรงๆเนี่ย แนะนำอย่าเลย อย่าเอาซันเลย เพราะว่ากลัวโดนกดแล้วไม่เกิดแน่นอน <laughs> โอเคครับ ถอยไปมาที่ได้ เราไปกับพี่จอนะครับ ได้งานแล้ว เออ ลืม แล้วก็ เดี๋ยวเอาเอาไอไอไอตัวนี้ก่อนสวยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราเป็นตัวฟาร์มนะ หรือตัวที่ยืนเลนนะแนะนำเลยอย่าขึ้นรถจอมสันนะเพราะว่า เวลาจอมสันขับรถไปนานๆเนี่ย มันจะทำให้เรา ได้ตังค์น้อยอ่ะเฮ้ยมีฟังโก้ ตายบอกเลยตายตายฟังโก้ตาย ตายฟังโก้ไอ้ไหมอีกตัวนึงไหม พอพอพอเฮ้ยแค่โดนตัวปลอมตีนะมียะเกือบตายว่ะ <laughs> โอเคครับบามอนได้เลนบน โอเคครับเคลียร์เลนต่อไปครับ ได้ไหมแกนเจอร์ มันเอาจนได้ว่ะ <laughs> จริงๆผมก็ ถ้าเป็นผมนะผมไม่ตามผมกลัวว่าจะมี เพื่อนของเขามาช่วยไง แต่แฟรงเกอร์เขามั่นใจว่าไม่มีใครแน่นอน ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ได้รองเท้าแล้วครับ ต่อไปเป็นรองเท้านะ เอารองเท้าป้องกันกายภาพ รอครับรอรอมิยะมาสวย อืมตาย เฮ้ยหนีไว้ทิกเกอร์เลย อืมดิโดนดิ สวยครับ ฆ่าฟังโก้ได้ โอเคได้รองเท้าแล้ว เดี๋ยวเราเอาเป็นเดี๋ยวป้องกันเวทดีกว่าฮาเล่ฮาเล่ฮาเล่เจ็บเหมือนกันนะ ผมเอาเอาไอ้นี่ผ้าคลุมสีเขียว เพราะว่ามันจะมีลด cooldown ด้วย เราจะได้ใช้ ulti บ่อยๆเราจะได้มีแปดร่าง <laughs> นารูโตะ ไม่สามตัว มินาโตะโบรุโตะไอ้ไม่ใช่มินาโตะนารูโตะและก็โบรุโตะสามตัวเออ อ้าวตายใครว่าจอห์นสันห้าวไง ขับไปในป้อม รอดูครับรอดูครับ เล็งตัวที่อยู่ด้านหลังโอ้ยชิบหาย ตายอืมตายตายตายอีกตัวหนึ่งเอาไหม เอาไหม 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 <laughs> สวยครับตัวปลอมตี ผมชอบซันน่ะเลย ชอบจริงๆแต่ว่าไม่ค่อยมี เอาลงแรงไม่ค่อยมีใครเอาลงแรงแรงสูงๆอ่ะ มีแต่ว่า เวลาโชว์ซันเนี่ย เพื่อนในทีมไม่ค่อยมั่นใจอ่ะโอ้ยซันซันนูบซันกากเขาบอก โอเคเราให้แกเจอครับ มันเป็นฮีโร่ late game ไหมถ้าโดนกดตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยบอกเลย เล่นยาก ต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยว่ามีฮีโร่ต้นเกมหรือเปล่า มีฮีโร่อย่างฮาเล่เนี่ยเป็น support ใครคิดว่า <laughs> เอาฮาเล่มาเป็น support เนี่ย ฮาเล่เป็นฮีโร่ท้ายเกมเหมือนกันนะ ต้องมีของเลย เพราะว่า ulti ของมันฆ่าได้แค่หนึ่งตัว ไม่เหมือนฟาซ่า ฟาซ่าฮีโร่ต้นเกมนะ ฮาเล่นี่ไม่ใช่ แต่ต้องดูฝั่งตรงข้ามด้วยว่ามีฮีโร่ต้นเกมเปล่า โอเคครับ ให้ตัวปลอมตี <laughs> เออตีไปตัวปลอม สวยครับ สวย เราดันดีกว่าซันเป็นดันดันเลนได้สูงมากเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ดันเลนได้ได้ อีกตัวหนึ่ง โอเคครับดันครับ ไม่ต้องใช้แยกร่างนะไม่ต้องใช้ ulti รอให้เขามาโอเคเรียบร้อยครับ ตายบอกเลยตายอืม slow ครับโคตร slow เรียบร้อย เมื่อกี้มึงฆ่ากูกูจำได้ ท้ายเกมเป็นของกูต่อเออ ต่อไปเป็นเนี่ย เข็มขัดสายฟ้า มันจะได้ slow slow แล้วก็ slow slow motion ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลย slow motion ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งไม่ออก slow โคตร slow slow and slow slow สวยครับมาที่ดาตาย อ้าว <laughs> โดนป้อมยิง มานาหมดว่ะ เดี๋ยวกลับไปขึ้นรถดีกว่า โอเคครับ มานาเต็มหรือยังเนี่ย เออหลอดดีกว่า หลอดได้แล้วมั้งสองชิ้นก็ ก็ได้แล้วสองชิ้น ซันเนี่ยตีหลอดไว มันอยู่ในป่าเนี่ยเลยเฮ้ยเห็นไหม มันรู้เพราะมันรู้ว่าซันตีหลอดได้ ตายครับตายถ้าชนก็ตาย หนีไม่ออกไม่ต้องใช้ ulti หรอกเห็นไหม อืมเห็นไง บอกแล้วไม่ต้องใช้ ulti เฮ้ยเกนเจอร์ คลิปเกนเจอร์หายเกนเจอร์ตาย ฮาเล่มันเก็บนักยิงเป็นฮีโร่ที่เก็บนักยิงอืม ใจเย็นครับใจเย็นครับ มืออะไรวะ อ้าวตาย โอ้ย slow ทำไม slow วะ อืม โดนอะไรวะ slow เมื่อกี้ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เอาไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ได้ไม่ได้ ท้ายเกมผมก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวฝั่งเขาจะเกิดเนี่ยนักยิงสองตัวนี้ไม่รู้ไหวหรือเปล่า โอเคครับบามอนตายนะบามอน โบเลตาย เฮ้ยผิดอืมตายครับ หนีไม่ออกครับ หนีไม่ออก ไม่ต้องใช้อันติหรอกหนีไม่ออกบอกเลย อืม หนีไม่ออก ต้องใช้อันติอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ฟังโก้ตายเกิดเรียบร้อยไม่ต้องแล้ว หลอดเลย ซันเวลาร่างแยกของมัน มันตีคลิปหรือตีฝั่งตรงข้ามอ่ะร่างจริงมันจะมันจะเติมเลือดด้วย คือไม่ต้องกลับบ้านเลยนะ แยกร่างแล้วก็ตีคลิป มันก็จะเลือดมันก็จะเต็มเอง ผมจะเอาตัดเลือดดีกว่าเวลาสู้กับมิยะสู้กับนักยิง สู้กับบางมอนเฮ้ย ตายครับ โหเจ็บนะโดนมิยะเจ็บมาไม่ต้องกลับบ้านครับ นี่ครับ แล้วให้ตัวปลอมตีครับ เลือดมันก็จะขึ้นเห็นไหมเลือดมันจะมันจะเด้งเด้งขึ้น เออ รอครับรอรอรอ โจมตีอะไรวะรอก่อน และอีกอย่างหนึ่งนะเวลาไล่เวลาเราได้หลอด เราห้ามไปบุกนะเราต้องรอก่อนรอหลอดมา ดูสิตายไปสองเห็นไหม ตอนสามกับมาเทด้าอืม เราต้องไปพร้อมหลอดเว้ยถ้าถ้าหลอดไปเลนบนเราก็ไปเลนล่างดันเลนล่าง เพื่อให้ได้ให้ได้ป้อมเลนล่าง อย่าเพิ่งเข้าไปเออหลอดยังไม่มาก็ไปไปบวกแล้ว ต้องรอหลอดก่อน โอเคครับเอาเอานี้ก่อน ตายไปสองแทงก็ตายอ้าวตายอีกสวยครับฆ่ามิยะได้ โอเครอครับรอครับ ผมตีอะไรสองตัวเนี่ย ได้อยู่นะสองสอง โอเคได้อยู่นะสองสองฮาเล่ ตายครับ slow ครับ slow ครับ slow and slow slow and slow slow motion ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายเหนือเทพอีกตัวหนึ่งได้ไหม จบเถอะจบ ฟรังโก้จับตัวปลอม เออ เกือบไม่รอดนะเว้ย เออ